กลางศตวรรษที่ ยี่สิบ โลกกำลังแตกเป็นสองขั้วใหญ่ ระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต แต่ในความจริงแล้วมันกลับซับซ้อนมากกว่านั้น เมื่อจีนของเหมาเจ๋อตงได้หันหลังให้กับสหภาพโซเวียต เกิดเป็นขั้วคอมมิวนิสต์สายใหม่ ที่พร้อมท้าทายทั้งสองมหาอำนาจ สนามรบสำคัญของการแข่งขันในครั้งนี้ อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และกัมพูชาคือหนึ่งในหมากสำคัญบนเกมกระดานครั้งนี้ ประเทศเล็กๆ ที่เพิ่งจะหลุดพ้นจากอาณานิคมฝรั่งเศส ถูกดึงเข้าสู่กระแสความขัดแย้ง ระหว่างสามขั้วอำนาจ เจ้านโรดมสีหนุ กษัตริย์ของเขมรที่เพิ่งกระโดดมาเล่นการเมืองได้ไม่นาน มีความพยายามอย่างถึงที่สุดที่จะรักษาความเป็นกลาง แต่ไฟสงครามเวียดนามที่ลุกโชนเข้ามา และแรงกดดันจากมหาอำนาจทุกฝ่ายทำให้กัมพูชากลายเป็นดินแดนที่ไม่อาจจะหลีกหนีการเผชิญหน้าได้ และในเงามืดของความวุ่นวายในครั้งนี้ ขบวนการคอมมิวนิสต์หัวรุนแรงที่โลกจะจดจำในนามเขมรแดงหรือคแมรุสกำลังถือกำเนิดขึ้น หลังจากฝรั่งเศสยอมปลดปล่อยกัมพูชาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เจ้านโรดมสีหนุ กษัตริย์หนุ่มวัยเพียง สามสิบ ปี กลายเป็นสัญลักษณ์ของการประกาศเอกราชที่ได้มาด้วยการเจรจาโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ ต่างจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม ลาว ที่ยังคงสู้รบอย่างหนักหน่วงกับกองทัพอาณานิคม แต่แม้จะได้เอกราช กัมพูชาก็ไม่ได้เข้าสู่ยุคของความสงบสุขจริงๆ เพราะโลกภายนอกกำลังเข้าสู่ยุคของสงครามเย็น ที่มหาอำนาจใช้ประเทศเล็กเป็นหมากบนเกมกระดานการเมือง เจ้านโรดมสีหนุเลือกนโยบายการเป็นกลาง รับทั้งความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาและจีนคอมมิวนิสต์ พยายามไม่เอียงเข้าข้างใคร เข้าประชุมร่วมไม่ว่าจะเป็นจอห์น เอฟ เคนเนดี ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาในเวลานั้น หรือว่าเหมาเจ๋อตง ด้วยความหวังจะรักษาอธิปไตยของกัมพูชา แต่ความเป็นกลางในภูมิภาคเพลิงในไฟสงครามเวียดนามที่กำลังลุกโชน กลับเป็นเรื่องที่เปราะบาง สหรัฐอเมริกาไม่พอใจเจ้านโรดมสีหนุ ที่ให้เวียดกงใช้พื้นที่ชายแดน กองทัพสหรัฐและเวียดนามใต้ได้เริ่มโจมตีพื้นที่ตะวันออกของกัมพูชา ขณะที่จีนและเวียดนามเหนือมองว่าเจ้านโรดมสีหนุ ผู้นำกัมพูชาไม่กล้าที่จะตัดสินใจในการตัดสัมพันธ์กับชาติตะวันตก ในชนบทที่ห่างไกล กลุ่มคอมมิวนิสต์กัมพูชา ที่เริ่มก่อตัวตั้งแต่ยุคปลายอาณานิคม กำลังค่อยๆเติบโต พวกเขารับแนวคิดจากเหมาเจ๋อตงในจีน เน้นการปฏิวัติของชาวนา และการรบแบบกองโจร แกนนำคนหนึ่ง คือชายหนุ่ม ชื่อว่าซาลอซาหรือว่าพลพต ที่เพิ่งกลับมาจากการศึกษาที่ฝรั่งเศส พร้อมอุดมการณ์มาร์กซิสต์แบบสุดโต่ง และความเชื่อที่ว่า กัมพูชาต้องถูกเปลี่ยนแปลงจากรากฐานทางสังคม ซึ่งมีวลีเด็ดที่ว่า จะฆ่าหญ้า จะต้องถอนรากถอนโคน เมื่อเข้าสู่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ระหว่างเจ้านโรดมสีหนุเดินทางเยือนต่างประเทศ นายพลลอนนอลผู้บัญชาการทหารและนายกรัฐมนตรี ได้ก่อรัฐประหารยึดอำนาจ ตั้งเป็นสาธารณรัฐเขมร และตัดสัมพันธ์กับเวียดนามเหนือโดยสิ้นเชิง นายพลลอนนอลเลือกที่จะเข้าข้างสหรัฐอย่างเต็มตัว นำกัมพูชาเข้าสู่สงครามกับคอมมิวนิสต์อย่างทันที การโค่นล้มครั้งนี้ทำให้เจ้านโรดมสีหนุจะต้องลี้ภัยไปอยู่ปักกิ่ง และนั่นคือจุดหักเหสำคัญที่ทำให้เจ้านโรดมสีหนุกลายมาเป็นพันธมิตรกับพลพตและเขมรแดงอย่างไม่คาดคิด ทั้งเพื่อแก้แค้นลอนนอล และเพื่อกลับเข้าสู่ประเทศอีกครั้ง หลังจากสมเด็จเจ้านโรดมสีหนุ ถูกโค่นล้มอำนาจไปอยู่ปักกิ่ง พวกเขาก็ได้เข้าพบกับผู้นำคอมมิวนิสต์ระดับโลกอย่างเหมาเจ๋อตุงและโจวเอินไหล ที่มองเห็นประโยชน์จากการใช้ชื่อเสียงของกษัตริย์ที่ยังเป็นที่รักของชาวชนบท เพื่อระดมมวลชนให้ขบวนการคอมมิวนิสต์ในกัมพูชา หรือที่ถูกเรียกว่าเขมรแดง ได้รับการสนับสนุนอย่างล้นหลาม เหมาเจ๋อตงเข้าใจดีว่าชาวกัมพูชาจำนวนมาก ยังรักและผูกพันสถาบันกษัตริย์ของพวกเขาอยู่ การมีชื่อของเจ้านโรดมสีหนุเป็นแนวร่วม จะทำให้พวกเขายอมเปิดใจ รับกองกำลังฝ่ายซ้ายภายใต้หน้าฉากแนวร่วมปลดแอกแห่งชาติสีหนุเป็นเหมือนกับผู้นำเชิงสัญลักษณ์ ส่วนอำนาจทหารอยู่ในมือของพลพตและแกนนำหัวรุนแรงอย่างเฮียงสำลิน และซอนเซน กำลังของเขมรแดงในชนบทเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะความไม่พอใจรัฐบาลลอนนอลที่พึ่งพาสหรัฐ และเพราะระเบิดนับล้าน ที่กองกำลังสหรัฐทิ้งในหมู่บ้านแถบชายแดน การโจมตีเหล่านี้แม้มีเป้าหมายเพื่อทำลายเส้นทางโฮจิมินห์โรสหรือว่าเส้นทางลำเลียงของเวียดกง แต่การสังหารชาวบ้านผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก ชาวนาที่ต้องสูญเสียครอบครัว และบ้านเรือน ภายในเวลาไม่กี่ปี กำลังเขมรแดงก็ขยายจากกองโจรไม่กี่พัน กลายเป็นกองทัพชาวนานับแสน กองกำลังนี้ได้รับการฝึกฝน และอาวุธ จากเวียดนามเหนือ รวมทั้งการสนับสนุนทางการเมืองจากจีน แต่ก็เริ่มที่จะแสดงสัญญาณความเป็นอิสระ เพราะพลพตมีแนวคิดสร้างสังคมนิยมแบบคอมมิวนิสต์ที่บริสุทธิ์ ที่ไม่ขึ้นตรงกับชาติใดเลย ในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม สหรัฐเริ่มถอนกำลังออกจากเวียดนามและอินโดจีนอย่างจริงจัง หลังจากลงนามในสนธิสัญญาข้อตกลงปารีส เวียดนามเหนือสามารถที่จะถ่ายโอนกำลังและอาวุธส่วนหนึ่งมาสนับสนุนเขมรแดงได้อย่างเต็มที่ ขณะเดียวกันที่เศรษฐกิจของรัฐบาลลอนนอนเริ่มที่จะล่มสลาย เงินเฟ้อพุ่งสูง อาหารขาดแคลน ทหารขาดขวัญและกำลังใจ และเริ่มที่จะละทิ้งหน้าที่ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงปืนใหญ่ของเขมรแดงดังใกล้พนมเปญมากขึ้นทุกวัน รัฐบาลลอนนอนล่มสลายอย่างรวดเร็ว ลอนนอนหนีออกจากประเทศ เหลือเพียงทหารและเจ้าหน้าที่ที่รอชะตากรรม สิบเจ็ด เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เขมรแดงเข้าสู่พนมเปญท่ามกลางการดีใจของชาวเมืองที่เชื่อว่าสงครามนี้สิ้นสุดลงแล้ว พวกเขาไม่รู้เลยว่านี่คือวันแรกของฝันร้ายในอีกสี่ปีต่อไปที่จะต้องฆ่าชีวิตผู้คนมากกว่าหนึ่งในสี่ของประชากรทั้งประเทศเขมร ซึ่งในวันเดียวกันนี้พลพตและแกนนำได้ประกาศอย่างเงียบงันแต่เด็ดขาดว่าจะสร้างกัมพูชาใหม่ โดยลบล้างทุกสิ่งอย่างที่พวกเขามองว่าคือรากเหง้าของความเสื่อมทราม ไม่ว่าจะเป็นเมือง เงิน ตลาด โรงเรียนแบบตะวันตก ศาสนา และแม้แต่ครอบครัวในแบบตะวันตกดั้งเดิม ที่มีพ่อ แม่ ลูก พี่ป้าน้าอา เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังชัยชนะ กองกำลังติดอาวุธก็ได้สั่งให้ทุกคนในเมืองออกจากบ้านทันที โดยอ้างว่าต้องอพยพออกไปที่ชนบท เพราะอเมริกามีแผนที่จะโจมตีพนมเปญ แต่ความจริงแล้วนี่คือแผนทำลายโครงสร้างเมืองทั้งหมด เพื่อสร้างสังคมเกษตรกรรมล้วน ผู้คนรวมถึงเด็ก คนแก่และผู้ป่วย ถูกบังคับให้เดินเท้าหลายสิบกิโล ในอากาศที่ร้อนจัด ไม่มีน้ำและอาหารที่เพียงพอ ทำให้ผู้คนนับหมื่นต้องเสียชีวิตระหว่างการเดินทาง เมื่อเข้าสู่ชนบท เขมรแดงได้บังคับและจัดสรรให้ผู้คนเหล่านี้นั้นไปทำเกษตรกรรม ต้องทำงานวันละ สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงในทุ่งนา ขุดคลอง และงานก่อสร้าง โดยไม่มีค่าจ้าง และแทบไม่มีเวลาพัก การกินข้าว ได้กินข้าวเพียงแค่ไม่กี่นาที เป็นข้าวต้มบ้าง วันละเพียงสองมื้อ ทุกสิ่งถูกควบคุมโดยพรรค เงินตราถูกยกเลิก ตลาดถูกปิด ไม่มีโรงเรียนสำหรับเด็กๆ และไม่มีสื่อมวลชน กลุ่มเป้าหมายแรกของการกวาดล้างคือปัญญาชน ในความหมายของเขมรแดงแล้ว กลุ่มปัญญาชนเหล่านี้ เพียงแค่ใส่แว่น พูดภาษาต่างประเทศ เคยทำงานราชการ หรือว่ามีการศึกษาที่ดีเกินพื้นฐานที่ควรจะเป็น ก็เพียงพอที่จะถูกตราหน้าว่าเป็นศัตรูของประชาชน หลายคนถูกเรียกไปปรับทัศนคติ ซึ่งแท้จริงแล้วคือการถูกประหารชีวิตในสถานที่ลับ สถานที่อันอื้อฉาวมากที่สุด คือเรือนจำ เอส ยี่สิบเอ็ด หรือว่าตวนสเลง ที่เดิมนั้นเคยเป็นโรงเรียนมัธยม ใจกลางกรุงพนมเปญ ที่ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นคุกสอบสวน ผู้ต้องขังจะถูกทรมานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้รับสารภาพในข้อหาสมคบคิดกับ ซี ไอ เอ เวียดนาม หรือสหภาพโซเวียต จากนั้นก็จะถูกไปที่ทุ่งสังหาร ซึ่งการกระทำทั้งหมดนี้ พลพตได้ใช้วิธีเดียวกันกับเหมาเจ๋อตุง ในช่วงที่ปฏิวัติวัฒนธรรมในจีน ที่มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ การสังหารโหดของกลุ่มปัญญาชน และผู้ที่คิดต่อต้าน ซึ่งเขมรก็นำมาใช้ในยุคของพลพต หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน คือประชากรที่ถูกสังหารโดยเขมรแดง ไม่ว่าจะเป็นการทิ้งให้ป่วยตาย การสังหารโดยใช้ใบตาลในการปาดคอ การยิงด้วยกระสุนปืน และการทุบด้วยไม้หน้าสาม สิ่งเหล่านี้คือการสังหารปัญญาชน และบุคคลที่เขมรแดงคิดว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อพรรค เด็กๆกัมพูชาหลายแสนคน ที่เคยอยู่กับพ่อแม่ ปู่ย่าตายายอย่างอบอุ่น จะต้องถูกกันออกมาจากค่าย และถูกอบรมบ่มนิสัยใหม่ ให้เป็นทหารเขมรแดง เด็กอายุต่ำที่สุดคือห้าขวบ ไปจนถึงยี่สิบ จะต้องฝึกวิธีรบแบบกองโจร แบบทหารคอมมิวนิสต์ และภายในไม่กี่ปี จากที่เคยอยู่ในอ้อมอกของพ่อแม่ พวกเขาต้องจับปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด เพื่อมาคุมพ่อแม่ของเขาในการทำนา ทำไร่ การเกษตร มันคือการล้างสมอง และเป็นภาพที่น่าหดหู่ใจเหลือเกิน ทุ่งสังหารที่ซองเอก กลายเป็นสถานที่ฝังศพผู้คน หลุมศพที่ถูกขุดไว้ขึ้นเป็นแถวๆ และผู้คนถูกพาไปประหารหน้าหลุมศพของตัวเอง ศพจำนวนมากถูกฝังรวมกัน และค่อยๆถูกค้นพบ หลังจากยุคที่เขมรแดงล่มสลายไปแล้ว และในปัจจุบันมีสถูปในการบรรจุกะโหลกของบุคคลเหล่านี้ เป็นอนุสรณ์สถานเพื่อเตือนใจมวลชนเหล่านี้ว่า พวกเขาไม่ได้ไร้เสียง ถึงแม้จะตายไปแล้วก็ตาม เป็นเวลายาวนานมากกว่า ห้า ปี ที่เขมรแดงเข้าควบคุมกัมพูชา ก่อนที่เวียดนามจะบุกเข้ายึด และครอบครองกัมพูชายาวนานกว่า สิบเอ็ด ปี ซึ่ง สิบเอ็ด ปีนี้มันยาวนานมากพอที่จะทำให้เขมรแดงค่อยๆเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ของกัมพูชา แต่มันไม่นานพอสำหรับผู้รอดชีวิตบางคน ที่จะต้องเจ็บปวดกับความทรงจำอันเลวร้าย ที่ต้องเห็นพี่น้อง พ่อแม่ตัวเอง ถูกฆ่าตายต่อหน้า ชื่อที่ถูกบันทึกหลักฐาน รูปถ่ายจากคุก เอส ยี่สิบเอ็ด ภาพหลุมศพที่ถูกขุดพบ และเสียงของผู้คนที่ถูกพรากไปอย่างไร้ความหมาย ชาวกัมพูชาหลายรุ่นที่เติบโตขึ้นมา อาจจะถามว่าเหตุใดประเทศของเรานั้นจะต้องถูกกลืนกินกับความกลัวและความโหดร้ายเช่นนี้ การพยายามที่จะฟื้นฟูสังคมที่ต้องเผชิญกับร่องรอยของความเจ็บช้ำทางภาระจิตใจ และการสูญเสีย รวมทั้งความท้าทายทางการเมืองในการประติดประต่อประวัติศาสตร์ เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ตัวเลข แต่เป็นเสียงและใบหน้าของผู้คนที่ต้องทุกข์ทนทรมานกับยุคของเขมรแดง